พูดอีกครั้งนะเพื่อเราจะไม่งงนะคือว่างี้มันมีกฎกติกาพื้นฐานปกติที่เกิดขึ้นซึ่งไปอ่านในบทอื่นก็จะเจอนะก็คือว่าเมื่อแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย <laughs> พึ่งพาพระเจ้าจะรับการช่วยกู้อันนี้เป็นจริงและเป็นจริงเสมอแต่พอดีกรณีของโยบเป็นกรณีที่ลึกซึ้งและเหนือกว่าเหตุการณ์อื่นๆทั่วๆไปซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดกับเรานะมันจะเกิดกับเราด้วยเป็นช่วงๆคือภาพใหญ่มันยังคงจะเป็นอย่างนี้เมื่ออาจารย์อำนวยยำเกรงพระเจ้าสุดท้ายชีวิตของอาจารย์อำนวยต้องดูตอนจบเลยนะ <laughs> ก็จะจำเริญขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้ามาตัดดูในช่วงปีสองพันสิบสามจนสองพันสิบสี่ก็จะเริ่มงงแล้วเอ๊ะอาจารย์อำนวยผู้ยำเกรงพระเจ้าทำไมถึงได้พบเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมถึงยากลำบากทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าดูใหญ่ๆภาพรวมยังคงเป็นหมดเลยแต่ถ้าเข้าใจสิ่งที่กำลังอธิบายในพระธรรมโยบเนี่ยสามารถอธิบายได้ในทุกช่วงเวลาภาพใหญ่ก็อธิบายได้และภาพเล็กก็อธิบายได้ก็เลยลึกซึ้งมากซึ่งไอ้ทุกช่วงเวลาเนี่ยต้องรอพระเจ้าเฉลยว่ามันมันอะไรที่มันใช้ได้หมดเลยอันนี้เอาแบบเราเข้าใจเข้าใจพื้นฐานไปก่อนเดี๋ยวตอนดูพระเจ้าเฉลยนะอดใจอีกหน่อย